ช่วงนี้พาท่านผู้ชมมาดูเรื่องของการติดตั้ง Solar Roof เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้านะคะท่านผู้ชมคะจุดที่ฉันยืนอยู่นี้นะคะบ้านสองหลังนี้นะคะก็ล้วนแต่ติด Solar Roof บนหลังคาค่ะเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ในตอนกลางวันนะคะขนาด 3.84 กิโลวัตต์นะคะเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของบ้านกันค่ะ คุณณัฐ ตาปสนันท์ค่ะซึ่งเป็นอดีตผู้บริหารธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณณัฐคะแนวคิดในการติดตั้ง Solar Roof คืออะไรคะ
เราคิดว่าหลังคาบ้านเราเนี่ยสามารถผลิตพลังงานได้
ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะเอา solar roof เนี่ยมาใช้ในการผลิตพลังงานที่สะอาดสำหรับเรา ซึ่งก็มีประโยชน์ในเรื่องของกรณีของการลดค่าไฟในบ้าน
เราติด Solar Roof มากี่ปีแล้วคะ
2 ปีกว่าแล้วครับ
โอ้โห2 ปีกว่านี่ต้องถือว่าคุณณัฐนี่เป็นรุ่นแรกๆเลยที่ใช้พลังงานสะอาด
ครับ
ช่วง2 ปีกว่าๆตอนนั้นพลังงานแสงอาทิตย์ก็ยังไม่ได้ฮอตมากทำไมวันนั้นมีแนวคิดตรงนี้ล่ะคะ
ได้ศึกษามาจากทางต่างประเทศเห็นว่าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับเราควรจะใช้ประโยชน์ได้นะครับแล้วก็เอาประเทศเยอรมันเองแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ได้ใช้พลังงานประเภทนี้มาตลอดนะครับถ้าประเทศไทยเรามีโอกาสได้มาใช้บ้างนะครับมันก็มีส่วนที่ทำให้เราสามารถจะลดการใช้พลังงาน
แนวคิดเริ่มต้นคือต้องการใช้พลังงานสะอาดเพราะว่าเห็นในต่างประเทศเขาก็ใช้กันได้ติดตั้งไปกี่กิโลวัตต์คะ
ก็ 3.86 กิโลวัตต์
3.86 กิโลวัตต์
ครับ
เห็นว่านอกจากคุณณัฐติดแล้วยังชวนน้องสาวติดด้วย
ครับก็อยู่ในบริเวณเดียวกันแล้วก็เนื้อที่บนหลังคาก็พอมีครับ
คุณณัฐติดใช้เองในครัวเรือนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แสดงว่าเมื่อสักครู่นี้ที่เราเปิดเครื่องปรับอากาศเปิดตู้เย็นเปิดไฟในบ้านนี่ก็เป็นพลังงานที่มาจากแสงอาทิตย์ล้วนๆเลย
อย่างล้วนๆเลยครับคือไม่ได้ใช้ไฟจากของการไฟฟ้าเลย
ในช่วงกลางวันค่ะแล้วค่าไฟก่อนที่จะติดตั้ง Solar Roof เมื่อ2 ปีก่อนหน้านี้กับค่าไฟในปัจจุบันเนี่ยประหยัดได้เดือนละสักกี่บาทคะ
ในช่วงเดือนร้อนที่สุดของปีที่ก่อนจะติด
ค่ะ
ใช้ค่าไฟเด็ก 7,000 กว่า
7,000 กว่าบาท
ครับนะพอติด solar roof แล้วเนี่ยนะครับเทียบเดือนเดียวกันในอีก2 ปีต่อมาเหลือเพียง 4,100 บาทคือลดลงมาถึง
ค่ะ
3,000 กว่าบาท
แสดงว่าแต่ละเดือนเนี่ยประหยัดค่าไฟได้ประมาณ 3,000 บาททีเดียว
แล้วก็ความภูมิใจอย่างหนึ่งคือช่วยชาติด้วยนะครับเป็นการลดการใช้
ค่ะ
พลังงาน
แล้วคุณณัฐจะดูว่าวันนี้พระอาทิตย์ทำงานแค่ไหนได้ไฟฟ้าแค่ไหนเนี่ยดูเรียกจากแท็บเล็ตได้เลยใช่ไหมคะ
ระบบ HEM นี่สามารถที่จะแจ้งเราได้เลยนะครับผ่านทางออนไลน์เลยนะครับช่วงไหนเราผลิตไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์เท่าไหร่
ค่ะ
ก็ดูว่าเราใช้ไฟเท่าไหร่
ก่อนที่เราจะติดตั้ง Solar Roof เนี่ยผลิตกระแสไฟฟ้าให้เราเนี่ยเรามีวิธีการเลือกอย่างไร
ครับตอนแรกก็ได้เข้าไปดูในโปรไฟล์ของบริษัทนะฮะดูว่าอุปกรณ์เขาเป็นอย่างไรนะครับก็พบว่าบริษัทนี้น่าเชื่อถือเพราะว่า อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นตัวแผงโซลาร์เซลล์เองเนี่ย
ค่ะ
มาจากญี่ปุ่นเขาใช้ของเคียวเซรา
ค่ะ
แล้วตัวอุปกรณ์ในการแปลงไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์มาเป็นพลังไฟฟ้าในบ้านเนี่ยก็ใช้ของเยอรมันนะครับซึ่งทั้งสองประเทศเนี่ยเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับการผลิตพลังงานแสงอาทิตย์อยู่แล้วดังนั้นผมจึงมั่นใจนะครับที่คิดว่าใช้อุปกรณ์นี้มีคุณภาพสูงและที่สำคัญที่สุดก็คือ ความทนทานนะครับมีการรับประกันถึง 25 ปี
ก็คือวันนี้ก็มีความสุขในการใช้พลังงานสะอาดแล้วก็มีความภูมิใจด้วย
ครับ
นะคะก็ประหยัดค่าไฟได้เดือนหนึ่งเกือบๆ 3,000 บาทนั่นเองวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นตัวอย่างดีๆที่เราพามาชมกันนะคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาอัปเดตในแวดวงพลังงานค่ะ